สวัสดีครับพบกับช่อง ToyTrick นะครับคลิปนี้มีเป็น action figure มาให้ดูกันนะครับตัวนี้เป็นงานของ McFarlane นะครับเป็นตัวDark Knight นะครับ Death Metal Batman ตัวงานที่เป็นงานของ McFarlane ที่เขาขายตามห้างหรือว่าขายตามเพจทั่วไปเนี่ยนะครับรู้สึกจะอยู่ประมาณ 1,200 มั้งหรือว่าอาจจะแพงกว่าเหมือนตัวนี้มันจะเป็นงานเกือบจะ rare แล้วมั้งผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าผมไปเจอที่เพจเพจหนึ่งนะครับเขาลงขายไว้350นะครับแต่ว่าลงว่าความสูง15เซนผมก็ว่ามันแปลกๆแล้วอันนี้คือซื้อมาวัดดวงเลยนะครับแล้วงานมันก็ไม่มีกล่องด้วยนะครับตัวนี้มัน350นะครับดูในรูปเนี่ยคือมันเป็นตัว Batman แล้วก็มีเคียวนะครับแล้วก็เป็นตัว character ของตัว Death Metal Batman นะฮะเดี๋ยวต้องวัดดวงดูนะครับว่าเปิดมาเนี่ยงานมันจะเป็นงานแบบงานจีนจ๋าหรือว่าเป็นงานหลุด QC นะครับอันนี้คือผมเปิดที่ด้านหลังกล่องนะด้านหน้ากล่องมันจะมีชื่อร้านนะครับแล้วก็จะมีเป็นชื่อผมอยู่ด้วยถ้าเกิด ของออกมาไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับถ้าเกิดของออกมาดีเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกชื่อร้านให้นะครับอันนี้ก็คือวัดดวงเลยนะครับแล้วก็ลองเปิดดู นี่เป็นตัวนี้ น่าอาจจะเป็นงานหลุด QC นะ อันนี้คือเป็นตัวห่อของเขานะคือห่อมาเป็นห่อแบบนี้จะไม่มีกล่องนะครับจะมาเป็นแบบนี้นะฮะ ลองเปิดดูแล้วกัน ผมคงต้องไปยืมของใครสักคนที่มีเป็นงานแท้นะอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าคุณภาพมัน จะสู้งานแท้ได้ไหมหรือว่ามันต่างจากงานแท้ขนาดไหน นะครับ ไม่แน่ใจ <laughs> เพราะว่าตัวนี้งานแท้ผมไม่มีนะครับไม่มั่นใจว่ามันจะงานมันจะประมาณไหนนะแต่ว่าผม อาจจะเป็นงานจีนนะอันนี้อาจจะเป็นงานจีนจ๋าอาจจะไม่ใช่ตัวหลุด QC นะเพราะว่าข้อต่อขานะครับแล้วก็สัมผัสตัววัสดุเนี่ยนะครับมันไม่ค่อย ไม่กล้าฟันธงเดี๋ยวขอยืมของตัวงานแท้ของใครสักคนที่เป็นเพื่อนผมมาลองเทียบดูดีกว่านะครับมันจะมีเป็นตัว Batman มานะครับแล้วก็จะเป็นตัวเคียวมานี้นะครับอาวุธของเขานะครับ อันนี้เป็นยาง PVC นะครับอันนี้เป็นยาง PVC ตัวนี้ก็เป็นยาง PVC นะครับแล้วก็จะมีเป็นชิ้นพลาสติก ABS ในส่วนของข้อต่อนะฮะ มันก็ไม่ขี้เหร่นะงานการลงสีนะครับ detail อะไรก็พอได้อยู่นะ ทีนี้นะครับผมยืมตัวงานแท้มาจากรุ่นน้องนะครับรุ่นน้องผมเขาก็เก็บเป็นตัวนี้นะครับคือจริงๆไม่ได้เก็บหรอกคือซื้อให้ลูกเล่นนะฮะแล้วลูกก็ไม่ได้เล่นแล้วผมก็เลยลองขอยืมมานะครับเขามีเป็นตัวที่เป็นแถมกีตาร์สีแดงตัวนี้นะครับแล้วก็มันจะได้เป็นกีตาร์ใช่ไหมนะครับเป็นอันนี้นะครับของตัวที่ผมได้มาที่เป็นงานยังไม่กล้าฟันธงว่าเป็นงานจีนนะมันจะแถมเป็นตัวเคียวนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ว่าตัวงานแท้ที่เขาซื้อมาเนี่ยซื้อให้ลูกเล่นเนี่ยนะครับมันมีกล่องด้วยนะครับแต่ว่าเขาทิ้งไปแล้วมันมีกล่องมีอุปกรณ์มาครบเลยมีขานะครับมีฐานช่วยยืนนะฮะก็ในส่วนของงานแท้ผมจะไว้เดี๋ยวก่อนนะผมจับดูก่อนนะครับคือจับดูแล้วรู้เลยเพราะว่าวัสดุมันต่างกันนะครับในส่วนของงานแท้ผมไว้ฝั่งนี้นะครับในส่วนของงานจีนผมจะไว้ทางฝั่งนี้ฝั่งซ้ายอันนี้นะครับที่ผมขยับนิ้วโป้งนี่นะครับ ดูด้านหน้าตรงนี้นะครับก็ถ้าเกิดเราไม่มีตัวงานแท้เนี่ยคือแทบจะมองไม่ออกเลยว่าไหนมันงานแท้หรือว่าไหนเป็นงานที่ผมได้มา350นะครับผมยังไม่กล้าเรียกว่ามันเป็นงานจีนนะเพราะว่ายังไม่มั่นใจนะครับมันมีหลายส่วนที่มันคล้ายกันมากนะครับ สองตัวนี้นะครับผมลองถามดูแล้วในส่วนของตัวที่แถมกีตาร์สีแดงกับตัวเคียวเนี่ยหลายคนเขาบอกว่ามันเหมือนกันนะการลงสีหรือว่าวัสดุมันแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ เทียบในส่วน2ตัวนี้ก่อนนะครับ2ตัวนี้นะครับทางตัวทางขวานี่นะครับผ้าคลุมนะผ้าคลุมหมาย ถึงเสื้อคลุมของเขาเนี่ยนะครับมันเป็นชิ้นยาง PVC แต่ว่ามันจะมีความอ่อนตัวนะครับอ่อนนุ่มมากกว่านะครับมากกว่าตัวทางซ้ายนะครับอันนี้คือจับดูแล้วรู้สึกว่ามันนุ่มนะครับมันไม่มีความตึงมือเท่าไหร่นะครับแล้วก็สามารถพับขึ้นไปได้ขนาดนี้เลยนะครับอันนี้คือในส่วนของงานแท้นะครับแล้วก็ในส่วนของงาน350นะครับไอตัวเสื้อคลุมนะครับที่เป็นยาง PVC เนี่ยมันจะแข็งนะครับมันจะแข็งมันจะตึงมือกว่านะครับเวลาพับขึ้นอย่างเงี้ยนะครับมันจะตึงมือมากมันเหมือนแบบแทบ จะไปไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าในส่วนของงานแท้เนี่ยนะครับมันขึ้นได้แบบใกล้ๆเคียงกับชิ้นงานที่เป็นผ้าเลยนะคือไม่อยากจะบอกว่าเป็นผ้าเป๊ะแต่ว่ามันมีความอ่อนตัวมากกว่านะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังของตัวไอตัวเสื้อเนี่ยนะครับมันจะมีเป็นโลโก้ของตัว DC นะแล้วมันจะมีเป็นเลขเป็นอะไรอยู่นะครับอันเนี้ยคืออันนี้แทบจะมองไม่ออกเลยนะในส่วนของงานแท้นะครับมันจะเขียนว่าอะไร DC Comics แล้วก็เป็นตัวอะไรนะเดี๋ยวก่อนนะผมขอดูก่อนในส่วนของงานแท้เนี่ยไม่ชัดนะครับมันจะมี Made in China แล้วก็เป็นตัวเลข 09 อะไร 2020 อะไรแล้วก็เป็น FL อะไรสักอย่างในงานแท้เนี่ยนะครับแทบจะมองไม่เห็นเลยแต่ว่างานจีนนะครับคือชัดมากไม่ใช่งานจีนนี่คือยังไม่ฟันธงนะว่ามันเป็นงานอะไรแต่ว่าคือมันเห็นชัดกว่านะครับในส่วนของตรงที่มันอยู่หลังผ้าคลุมเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมลองอ่านให้ดูอันนี้คืออ่านออกเลยนะครับมันจะเขียนว่า DC Comics นะครับแล้วก็เป็น 2021 นะครับ TMP นะครับแล้วก็ Made in China 092020 อะไรอะ PL หรือว่า FL นี่แหละนะครับอันนี้คือในส่วนของงานที่สงสัยว่าเป็นงานจีนคือไอ้ที่ปั๊ม DC ชัดกว่านะครับแต่ว่าของงานแท้จะแทบจะมองไม่เห็นเลยนะฮะแล้วก็จุดที่มันต่างกันอีกจุดหนึ่งคือในส่วนของเสื้อนะครับในส่วนที่เป็นชิ้นหนามนะครับตามไหล่ตรงนี้นะครับจะเห็นว่าทางตัวของเดี๋ยวก่อนนะทั้งตัวของงานแท้นะครับเขาทำสีมาจะเห็นว่ามันจะมีเป็นสีเงินๆหน่อยนะครับตามหนามตามอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าตัวของงานจีนจะไม่มีนะครับตัวของงานจีนจะเป็นโล่งๆเลยนะครับเป็นสีดำเป็นเนื้อของ PVC เลยสีดำหมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงหัวตรงอะไรต้นแขนตรงนี้นะครับที่เป็นหนามๆตรงนี้นะครับในส่วนของงานแท้ก็จะทำสีมาเป็นเหมือนปัดเงินนิดนึงนะครับในส่วนงานจีนจะโล่งเหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของชิ้นหนามตรงมือนะครับตรงนี้นะครับคล้ายๆสนับมือของงานแท้จะทำสีมาเป็นเงินๆหน่อยนะครับของงานจีนก็จะโล่งเช่นกันนะครับก็ในส่วนนี้ก็ชัดเจนนะครับในส่วนของการทำสีของงานตัวฝั่งนี้นะครับก็เรียกว่างานจีนแล้วกันเดี๋ยวสับสนนะครับในส่วนของงานจีนเนี่ยนะครับจะไม่มีนะครับจะไม่มีสีเลยนะครับแล้วก็ จะมีความแตกต่างกันในส่วนของโทนสีในที่เขามาทำในส่วนของสีเงินตรงนี้นะครับของอันนี้นะครับเป็นสีเงินที่ออกสว่างกว่าอันนี้จะออกเป็นสีเงินติดเทาหน่อยนะครับในส่วนของชิ้นตรงข้อมือเขานะครับเกาะตรงข้อมือแล้วก็ในส่วนของหัวนะครับในส่วนของหัวเนี่ยนะครับถ้ามองเผินๆแทบจะไม่ต่างนะครับแต่ว่าถ้ามองดีๆเนี่ยจะเห็นว่าทางหัวของฝั่งนี้นะครับ texture นะครับ texture ตรงหัวตรงหน้าผากของตัว Batman เนี่ยนะครับทางนี้จะเรียบเนียนกว่าทางนี้จะดูขรุขระกว่านะครับเนี่ยสองตัวลองเทียบกันนะครับลองดูนะครับในส่วนของตรงหัวเนี่ยนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับสองตัวนี้นะครับจะเห็นความต่างกันอยู่นะครับในส่วนของ texture แล้วก็ในส่วนของตรงชิ้นตรงเป้านะครับในส่วนของตรงเป้าทางฝั่งที่เป็นงานแท้นะครับจะเห็น texture ตรงเป้าแบบเป็นตะข่ายอ่ะมันเหมือน texture ของผิวของตะข่ายอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะมันจะชัดมากนะครับในส่วนของตัวงานแท้นะครับแต่ว่าตัวที่สงสัยว่าเป็นงานจีนเนี่ยมันจะจมๆหน่อยนะครับมันจะมีความคือมันมีเหมือนกันแต่ว่ามันจะไม่นูนชัดเท่าตัวทางฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะนูนชัดกว่าแล้วก็ในส่วนของ สีนะครับสีของตัวชิ้นงานนะครับในส่วนของงานแท้เนี่ยผิวจะมันๆเงาๆหน่อยนะครับในส่วนของผ้าคลุมไอ้เสื้อคลุมของเขาเนี่ยดูอย่างนี้นะครับฝั่งนี้จะเงากว่านะครับฝั่งนี้จะเป็นแบบออกกึ่งเงากึ่งด้านนะครับจะมีความด้านๆกว่าหน่อยหนึ่งนะฮะแล้วก็ในส่วนของนี่สลับฝั่งกันแล้วนะครับ เนี่ยผมรู้เลยผมจับผมยังรู้เลยแค่จับเฉยๆผมยังรู้เลยว่าไหนเป็นงานแท้ไหนเป็นงานจีนนะครับแล้วก็ในส่วนของข้อนะครับข้อพับนะครับตรงแขนตรงนี้นะครับในส่วนของงานแท้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับชิ้นตรงข้อพับตรงนี้นะครับเขาจะดูแข็งแรงกว่านะครับเวลาจับโยกบิดไปบิดมามันจะไม่รู้สึกถึงความอ่อนตัวนะครับแล้วก็ในส่วนของงานจีนนะครับมันจะอ่อนนุ่มหน่อยนะครับเนี่ยเห็นไหมชัดเจนเลยนะครับเวลาโยกมันจะนุ่มๆมือหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับก็สำหรับคนที่ซื้อนะผมถ้าเกิดถามผมไอตัวงานจีนเนี่ยซื้อได้ไหมก็ซื้อได้นะครับเพราะว่ามัน350 บาทเองมันถูกนะครับซื้อมาฝึกทำสีเล่นผมยังรู้สึกว่ามันคุ้มเลยต่อให้มันเป็นงานจีนหรือว่าเป็นงานที่ มีตำหนิอะไรก็เถอะแต่ว่าเท่าที่ผมดูเทียบกับงานแท้แทบจะเหมือนกันเลยนะคือต่างกันตรงในส่วนของวัสดุนิดหน่อยนะครับแล้วก็ในส่วนของการลงสีนอกนั้นแทบจะเหมือนกันเลยนะครับมันจะขาดแค่ตัวชิ้นฐานช่วยยืนนะครับแค่นั้นเองแล้วก็การ์ดแค่นั้นเองนอกนั้นผมว่าซื้อได้นะครับถ้ายังหาร้านซื้อได้อยู่นะครับกว่าคลิปนี้จะลงผมว่าอาจจะของอาจจะหมดไปแล้วก็ได้นะครับก็เอามาเทียบให้ดูกันนะครับสำหรับงานแท้ตัวนี้นะครับกับงานอันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นงานจีนหรือว่าเป็นงานหลุด QC กันแน่แต่ว่ามันมีความต่างกันอยู่นะครับคุณภาพก็พอซื้อได้นะครับไม่เสียดายตังค์นะครับในการซื้อที่ราคา350นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ